สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์ชาวต่างชาติกันนะคะทำได้ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM-Social นะคะ หรือว่าเว็บเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะคะ แล้วก็ด้านขวามือตรงนี้จะให้เราลงชื่อผู้ใช้งานนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีให้มาสมัครสมาชิกด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าสมัครจะให้เรากรอกข้อมูลผู้ใช้งาน4ช่องนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ก่อนสมัครด้วยนะคะ แต่เรามีชื่อผู้ใช้งานอยู่แล้วเดี๋ยวเราขอเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเว็บไซต์ KM-Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ ปั้มไลค์คนชาวต่างชาติกันนะคะทำได้ง่ายๆนะคะ อันดับแรกนะคะให้เรามาที่หมวดหมู่นะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกเป็น Facebook เพิ่มไลค์โพสต์กันนะคะ บริการนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการจะใช้บริการแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะใช้บริการเป็นอันแรกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายตรงนี้ก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ ในส่วนของลิงก์นะคะ ให้เราไปเอาลิงก์โพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มมาใส่ในช่องลิงก์ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะสอนกันนะคะว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกโพสต์ที่เราต้องการจะปั๊มได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะยกตัวอย่างเป็นโพสต์นี้กันนะคะ ให้เราคลิกที่เวลานะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะด้วยนะคะ เดี๋ยวไลค์จะไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีลิงก์อยู่นะคะ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ในช่องลิงก์ได้เลยนะคะ Copy ตัวลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาวางในช่องลิงก์นะคะ จำนวนนะคะ ก็คือยอดจำนวนที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้ขั้นต่ำ20 สูงสุดถึง 5,000 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปรับประมาณสัก 20 ไลค์กันนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ 20 นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่1บาทนะคะ เป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกดสั่งซื้อกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้ว เพียงเท่านี้ทุกคนก็รอยอดไลค์ของเราขึ้นได้เลยนะคะ พอสั่งซื้อมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเลขออเดอร์ตรงนี้อยู่นะคะ เราอยากให้ทุกคนจำเลข รหัสออเดอร์ตรงนี้เอาไว้นะคะ เมื่อเราพบปัญหายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้า เราก็ได้ส่งเลขรหัสออเดอร์ตรงนี้ไปให้แอดมินได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะสอนกันนะคะว่าส่งเลขรหัสออเดอร์ตรงนี้ไปให้แอดมินยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปสอนนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูอื่นๆในเว็บไซต์ KM-Social ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูประวัติการสั่งซื้อก่อนนะคะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ก็คือบริการที่เราเคยสั่งซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากดูบริการที่เราเคยสั่งซื้อไปแล้ว ก็สามารถมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็การสั่งซื้อล่าสุดของเราตอนนี้ก็รอดำเนินการอยู่นะคะ ให้ทุกคนรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูการเติมเงินกันนะคะ การเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินจะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะบอกวิธีการเติมเงินให้อยู่นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยากดูบริการเพิ่มเติมนะคะ ให้มาที่บริการทั้งหมดได้เลยนะคะ จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ KM-Social นะคะ จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกเลยนะคะ จะมี Facebook IG TikTok YouTube Twitter นะคะ จะมีหลากหลาย ให้เราเลือกเลยนะคะ ว่าเราต้องการจะปั๊มแบบไหนนะคะ หรือว่าเราสามารถดูรายละเอียดของบริการตรงนี้ก่อนสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่มีเพื่อนนะคะ หรือว่าอยากสร้างรายได้ง่ายนะคะให้มาที่แนะนำเพื่อนได้เลยนะคะ จะเป็นการแนะนำเพื่อนช่องทางการสร้างรายได้ง่ายนะคะ เพียงคุณแชร์เว็บไซต์ของเรานะคะ ให้ทุกคนคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนนะคะ แล้วเราก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% เลยนะคะ ถ้าเราแชร์ลิงก์ตรงนี้ไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนมาสมัครหรือว่าเติมเงินนะคะ แล้วเราก็จะรับ ค่าแนะนำนะคะ แล้วก็ค่าแนะนำที่เราได้มาก็ถอนออกมาใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากหารายได้เสริมนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่พบปัญหายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้า หรือว่าอยากแจ้งปัญหาใดให้แอดมินนะคะ ให้มาที่ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ จะเป็นการติดต่อแอดมินทางหน้าเว็บไซต์นะคะ ให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความให้เราพบ แล้วก็อย่าลืมใส่เลขออเดอร์ด้วยนะคะ ถ้าเราจำเลขออเดอร์ของเราไม่ได้นะคะ ให้มาย้อนดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะแจ้งเลขออเดอร์ที่เราสั่งซื้อไปทุกบริการเลยนะคะ ให้เรามาคัดลอกเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ที่ช่องทางติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าเราใส่ข้อความแล้วก็เลขออเดอร์ของเราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งตั๋วไปให้แอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่หน้า Facebook ของเรากันนะคะ ว่ายอดไลค์ที่เราสั่งซื้อไปเมื่อกี้ขึ้นแล้วหรือยังนะคะ ตอนนี้เราก็มาที่หน้าโพสต์ของเรากันแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูยอดไลค์กันนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดไลค์ที่เราสั่งซื้อไป 20 ไลค์นะคะ แต่เดิมยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 2 คนนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 22 คนแล้วนะคะ คือยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ แถมก็ยังราคาถูกนะคะ เพียงแค่ 1 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจอยากปั๊มยอดไลค์หรือว่าอยากเพิ่มยอดไลค์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือในการค้าขาย แล้วก็แนะนำเป็นเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ